ทำยาไปใครที่โดนอ่ะ
สวย มาไปหลัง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 
สะบัด สวย
ทำยาไปใครที่โดนอ่ะ
สวย มาไปหลัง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 
สะบัด สวย
เก่งหน่อยครับเก่งหน่อยครับต่อหน้าคิดจะมาที่สูงเหรอ ยากนะครับรู้เปล่า
มันว่ะ
บอสผมยังชิวและยังได้
มันสะกิดตอนหมอตำรวจไม่ครบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่สามแยก
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมากูไปหาสาวที่ผับก่อน
ฮะ
ฮะ
มามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามึงลุยกันก่อนเลย
ฮะไปหมดดิถ้าไปอ่ะ เราไปหน้าเราข้างหน้าก็ได้
เออมึงลุยไปก่อนแป๊บนึงแค่ไปหาแป๊บไปหาแป๊บเดียวเอง
ทำเหมือน reset แล้วแล้วเอ้ย
บัม บัมรถรอบัมบัมรถไปรอไป
แล้วลานสเก็ตลานสเก็ต
พี่แม่งสุดไอ้เหี้ยลูกพี่แม่งสุดที่
ดอมแบบว่าดอม
จอกมากพวกนี้ขับรถบอกว่าจอกมาก
ค้างกันหนึ่งเอ้ยโอเคชนไอ้ดอง เออ
เรียบร้อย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 แล้วเรียบร้อยลงลง
ไป ไป
ลง ลงเลยลง
ไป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 
เอาข้างหลังเอาข้างหลังข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าเพื่อนโดนข้างหน้าเพื่อน
ทำยาไปใครที่โดนอ่ะ
สวย มาไปหลัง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 
สะบัด สวย สามตัวแล้วเว้ยมาแต้มเดียวดีกว่า อะไรมือมีดเหรอมือมีดเหรอไอหัวแดงนี่ปล่อย โทษเพื่อน กูขอไอเฮี้ยนี่คนสุดท้าย
ไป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 อุ้มได้พี่อุ้มได้ ไม่ได้มันบัมตอน
ไม่ครบไม่ครบไม่ครบ
มันบัมตอนไม่ครบ
เลขสองเลขสองเลขสอง
อ่าฮะ
เอ้ยมีเลยสอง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 เออ
บัมได้บัมได้
ไม่ใช่สองเลยเยอะเลยเยอะ
เหลือเยอะผมเหลือหมัดเดียว
สี่สี่สี่ปั๊มยามึงไปปั๊มยางไปปั๊มยางไปปั๊มยา
ปั๊มอยู่ผมปั๊มอยู่ ลงลง
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ยเอ้ยกันให้หน่อยกันให้หน่อยปั๊มยาอยู่
มาอีกสองเว้ยกลัวไฮด้าล้มไปหนึ่งงอกขึ้นมาอีกสองสวย เลยซิกถ้าลูกพี่มาก็จบไปแล้วชนะไปแล้วไอซิกจะปั๊มยาไอซิกจะปั๊มยาไอซิกจะปั๊มยา
เดี๋ยวมันลงแล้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 ว
มาลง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 ข้างหน้า
ลงแล้วจ้าลงแล้วจ้าลงแล้วจ้าจะเอาไอ้สัตว์
เล่นจุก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 
ไม่ไม่เขาเขาเอาหน้าร้านพี่
ไม่ไม่ไม่
ถนน
ไปถนนดีกว่ามั้งพี่ตรงนี้มันในร้าน
เราไม่ตีใช่
ตรงนี้เราเรียกตำรวจได้เลยค่ะ
มาถึงที่อย่างดีเลยแต่ใส่หน้ากาก
ก็เดินออกไปหาไม่ได้แต่ซอยนี่เลยไม่ได้
หมอตำรวจพบหน้ารถแล้วอยู่ไกลด้วยนะครับ
ไม่เป็นไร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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งมาได้ เอาเลยไม่เลย
พร้อมป่ะพร้อมป่ะ
พร้อมพร้อม
ไม่กลัว
พร้อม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 
พร้อมก็ไป
ให้มันตั้งหลักนี่มันคือแบบว่านี่มากเลย
ได้มันตั้งหลักได้ไอ้หมงไปแล้วว่ะ
เอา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 มาหน่อย
สโนเนียที่สโนเนีย
สโนเนียสโนเนีย
ไอ้สนุนไอ้สนุนไอ้
โอ้โห
ไอ้เขาดิ
แสงไฟมากแสงไฟเขามากกว่าสี่ป่ะน่ะ
โหยี่
ปล่อยแม่งปล่อยแม่ง
เยี่ยววาบชิบหายเลย โทษว่ะ
ติ๊กมาติ๊กติ๊กมาติ๊กมาติ๊ก ติ๊กมาติ๊ก
ว่าทำไมไม่หนี
ผมบอกผมเก็บอย่างเยอะอะผมพูดได้แล้วว่าผมเก็บแบบเยอะมากโอ้โหแสบตาไอสัตว์แต่แพ้ หมอมาพอดีว่ะอุ้มไม่ได้
ไอ้เหี้ยกูเจอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมาข้างหลังไม่ดูพวกมึงไอ้เหี้ยอยู่หน้าคาสิโน
โอเคโอเคโอเค
กูอยู่โคตรไกลเลย
รอกูแป๊บนึงรอกูแป๊บนึงต้องถ่วงเวลาไว้แล้วมึงอ่ะ
ครับพี่
ความนะพี่พี่แข็งใจไว้ก่อนนะ
มาคนเดียว
หนีนะขับหนีแบบหนีแบบอุลุตุดไหมอ่ะเพื่อน
เพื่อนอยู่ไหนอ่ะล่าสุดอ่ะ
คาสิโนคาสิโน
ลาลาสเก็ตเพื่อนลาสเก็ต
โอเคเพื่อน
ก็ผ่านผ่านก็ผ่านเลยกูไม่มียามึงก็ผ่านเลย
ลันเก็ตลันเก็ตยังอยู่ยังอยู่สองคนตอนเนี้ย
ผ่านสิบยี่สิบวิยี่สิบวิกูเดี๋ยวกูไปช่วยดอมใจเย็นยี่สิบ
สวยสวยสวยพุ่งมาพุ่งมาเอาเอ้ยโบ๊ะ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 
วิพวกกูสามคนอยู่โรงพยาบาลยังยังรอแป๊บนึงยี่สิบวิยี่สิบ
เดี๋ยวนิดนึงนิดนึง
เออ
เกือบแคส
เออ
ไปแคส
แฮก
ไม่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 เกือบเกือบ
ไม่ใช่ตู้แฮกร้านรถร้านรถสี่แยกร้านรถสี่แยกร้านรถ
วิไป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 
หลังสนอไม่ละไม่ละหลังโรงพยาบาลเลยเส้นตรงเลย
ตรงไปเมืองใช่ไหมครับ
เมืองออกเมือง
ออกเมือง
ออกเมืองครับออกเมืองออกเมืองออกเมือง
มาห้าหกคันเลยว่ะ อย่าเพิ่งรีบกดเด็
เออ
มาขึ้นมา
ไอ้มิลเลอร์อยู่ป่ะ
ฟรีเวย์ฟรีเวย์
ฟรีเวย์หน้าคาสิโนเพื่อน
ฟรีเวย์ทำไมเหมือง
หน้าคาสิโนเลย
ไม่ต้องอุ้ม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 
ก่อนด้วย
ลุงเขาเรียก
วันนี้เขามีแค่สอง
เฮ้ยสุดเท่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขาเต็มเลยนะเขาเพียบเลยนะ
รีบมารีบมารีบมาเพียบเลย
เขามาแล้วเขามาแล้ว
มิลเลอร์
มันล็อกความเร็วทำไงวะมันล็อกความเร็ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
มันคว่ำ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 หนึ่งคน
ลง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 
ไปไปไปน้อง
มันคว่ำสองคันมันคว่ำมันกระจายมันกระจายกัน
เดี๋ยวชุบไป
ลงลงลง
แค่ทีละจุด
แค่ครั้งเดียวก็รู้เรื่องแล้ว
เอาตัวหลุดรีบมาตัวหลุดก่อนเร็ว
อาสภาพมันล็อก
ก็คือจะรู้สึกว่ามันโดนตลอด
เหี้ยอย่าตีรัวดิเวลาโดนอ่ะถ้ารู้ว่าโดน
เว้งข้ามมาแล้วเว้งข้ามมาแล้วเว้ง
เดี๋ยวก็รู้
กูกูต้องระวังกันเองใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วทำไมมึงถึงมาเตือนกูล่ะ
ก็เตือนไว้เตือนไว้
ไปอาสภาพลอง
เดี๋ยวหาว่า
อาสภาพมันลอง
เหี้ยเพื่อนโดนขี้ไอ้แกน
ตรงมีแต่ตาตรงมีแต่ตาไม่มีเราไม่มีอยู่ตรงนี้แล้วไม่มีอยู่ตรงนี้แล้วปั๊มกูแล้วปั๊มกูแล้ว
หญิงปะเนี่ย
ไอ้อุ้มบอสมันอุ้มบอส
มันอุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้
โดนล่วงโดนล่วง
แถวนี้
เอาไอ้ก้าวมึงปั๊มพ่อไอ้ก้าว
ระวังนะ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 มันนอนอยู่นะระวังนะอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปถอยออกมา ระวัง
แกเอาไอ้แกเอา
ปืนนะระวัง
หมดหมด
หลุดสักตัวเดียวนะมันรอรถ
อะไรนะ
รถมันรอมันรอมันรอรถทุกคันเลยนะรถทุกคันมันรออุ้มนะระวังนะห้ามเสี่ยงนะ
ไอ้แกนชนะเฮียผมโดนไอ้แกนเตะซ้ำไม่งั้นผมตายไอ้เฮีย
เราจะไปไหนเนี่ย
พร้อมไหม
มึงฟังกูนะ
พร้อมแล้ว
มามาลงมา
มาเหี้ยยังไม่จบเพลงเลยเต้น
ตามตอน
ยังยังมาไม่ถึง
เหลือใครเหลือใครเหลือใครจออยู่ไหนจออยู่ไหน
ผมหนึ่งแล้ว
นี่จออยู่นี่
จอถึงแล้ว
จอมาแล้วจอมาแล้วพร้อมปะ
ลงลงไอ้ซิ
เฮ้ยเจอเจอเจอถอย
เฮ้ยใครยังไม่ถึงใครยังไม่ถึงพูด
ถึงถึงแล้วถึงแล้วหมดแล้วถึงมาแล้วเดี๋ยวใครไม่ถึงที่หลังตัดให้ศึกนี้เราแพ้ไม่ได้กูจะรอบัฟโอเคปะ
ไหม
ใช่ศึกนี้เราตายไม่ได้กูจะรอ
พร้อมยังพร้อมยัง
แป๊บแป๊บแป๊บ
เอาที่คุยกันเลยเอาที่คุยกันไอโอกัสไอสัตว์เวลาเปิดอ่ะอย่าอย่าบื้อจะแบบว่าดูดูเพื่อนด้วยเพื่อนตามทันเปล่าขอจุดเดียวไม่เปิดตรงกลางขอเปิดข้างๆอ่ะ
เอ๊ะ
ถ้ามีไอ้กัตตัวฟรีนำ
เอาขวานะ
เอาตรงกลางดีกว่าตรงกลางดีกว่าตรงกลางดีกว่า
ชุดใหม่ที่เข้ามาก่อกลุ่มสี่และสนับสนับ
เล็กลงไม่ได้เล็กลงไม่ได้
ไอเจิดยอมเล่นหลังไอเจิดยอมเล่นหลังสองคนนี้เล่นหลังไอมอร์แกนเล่นหลังสามคน
ผมขอหลังนะบอส
เออมึงหลังด้วยสี่คนเลยกลุ่มนี้สี่คนที่เหลือห้าคนลุยเจิดเจิดดอม
ไอ้ข้าวไอ้ข้าวมา
จอร์ดเออไม่ไม่ไม่ไอไอจอร์ดเล่นไอนี่ดีกว่าเจิดมอร์แกนไอทิลเลอร์ขอขออีกคนนึงมาเล่นสลับไอเอซีมึงเล่นมึงเล่นกลุ่มนี้เลยสี่คนกับไอเจิดอะเล่นหลังนะเล่นหลังแบบคอยเก็บงานนะโอเคปะ
พี่ชาย
ส่วนที่เหลือลุยเลย
มึงช้า
ที่เหลือมาพร้อมไหมพวกเราพร้อมบอกกิ๊ด
ไปไป
พร้อมไหมคนอื่นพร้อมไหม
พร้อมพร้อม
พร้อมพร้อมมาดิครับพร้อมพร้อมมาเดินลุยพร้อมมาเดินลุยไอออกัสไอสัตว์ดูหลังด้วยเอาดิ
พร้อมครับ
พร้อมลุยพร้อมลุย
บอสวิ่งบอส
อย่าย่ออย่าย่ออย่าย่อเพื่อนเราอย่าย่ออย่าย่ออย่าย่อ
ข้างหลังหน่อย
มาดิ
ตัวท้ายเอาไปเอาไปมึงไม่สวนน้องกูเลยนี่กูนี่กูกะไม่แทงมึงแล้วนะไอ้สมมึงไม่สวนน้องกูเลยเหรอ
มาดิเฮียมาดิมาดิเฮียมาดิเฮียมาดิเฮีย
เอามึงตายอีกแล้วไอ้ด็อบเฮ้ยอีกแล้วเหรอสองสามวันเลยนะอีกแล้วเหรอโอ้ยไม่ได้คุยกันเลยอยากคุยด้วยอ่ะเฮ้ยก็ไม่ได้เท่าไหร่ดีว่าโอ้ยท้องบอกแล้วอย่าให้กูวิ่งฟรีแค่นั้นเอง
แบบเลือดผมดุดขี้มันก็ตายแม่งไม่ต่อยผมเลย
ได้ได้ได้ลูกพี่ได้ได้ได้อยู่ไหนวะนี่ใช่ไหมนี่ไม่ใช่นี่ นี่ต้องต้องเลยนี่ผมต้องมาตรงนี้
เดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกู
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เอาเอาไปเอาไปเอาไปสัตว์เอาไปเดี๋ยวเหี้ยดำเดี๋ยวเจอกูสัตว์เดี๋ยวเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหัวแดงด้วยที่แบบว่าลูกแง่ไอ้สัตว์ไอ้ที่ลูกแง่ที่แบบทำเหี้ยอะไรไม่ได้อะ ที่ชีวิตมันแบบว่ารอเกาะเดียวอะ ไอ้ที่ลูกแง่ที่มันมีอยากอยากอยากมีคำพูดคำจากับไอ้เหี้ยที่แบบว่าอยู่ชั้นต่ำอะที่กูมองไม่เห็นน่ะ และเสือกแบบแบบใครจะว่าอยากจะขึ้นมาที่สูงอ่ะแต่มันทำไม่ได้
หมอไม่ยอมมาพี่วะ คุณหมอครับลูกพี่ผมก่อนเลยครับนี่อดใจไม่ไหวครับ
มดกัดผมก็ตายแล้วพี่ ถ้ามันสวนสมบัติผมก็ล่วงอ่ะ
โอ้มันมึงไม่บอกกูกูจะช่วยมึง ถ้ามึงล่วงก็คือกูแพ้ด้วยปริยายอ่ะแต่กูคิดว่ามึงได้ไงกูเลยยืนดูไม่แต่ความจริงอะถ้าเป็นสไตล์ผมเล่นเมื่อกี้นะผมจะแทงให้ล่วงไปทั้งคู่เลยครับพลาดไม่พลาดไม่รู้ผมจะแทงให้ล่วงไปทั้งคู่เลยครับเนี่ยอันนี้คือผมตัดสินพลาดนะถ้าเมื่อกี้ไอ้สแน็คพลาดก็คือ
มาดิอุ้มมาดิอุ้มมาเยี่ยได้ไหม
อุ้มไม่ได้ลูกพี่ลูกพี่ต้องบัฟกับพื้นเขาห้ามเคลื่อนย้ายศพ
ฟังนะครับคุณหัวแดงไม่ต้องเสือกเนาะถ้าไม่ใช่เรื่องของคุณไอ้เหี้ย กระจอกไอ้สัตว์ชีวิตมึงนอกก็แค่ล็อกเกาะไอ้เหี้ยทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้หรอกเนาะไอ้เหี้ยสมเพศไอ้สัตว์มึงอะ ไม่ต้องเสือกเนาะไอ้เหี้ยหัวแดง ขอดังๆไก่เหี้ยได้ไหน ขอโทษนะครับคนที่ขับ อาร์ สามสิบห้า ขอพูดแบบตรงๆเลยนะถ้ารู้ว่าลากไม่เป็นก็ไม่ต้องขับเป็นคน เท่เนาะไอ้เหี้ยยังรถคนอื่นเขาอยู่เลยอ๋อลืมไปรถแก๊ง สมเพศไอ้สัตว์ทำอะไรด้วยตัวเองได้บ้างอ่ะพวกมึงอ่ะไอ้สัตว์สมเพศจะบอกให้ชีวิตนี้ทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยลองเดียวพวกมึงอ่ะ
อ้าวปากปะงาบปะงาบรอกินเหยื่อไอ้เวน
ขอโทษนะครับรู้ไม่จริงไม่ต้องพูดเนาะไอ้เหี้ยเก่งหน่อยครับเก่งหน่อยครับต่อหน้าไอ้เหี้ย สุดท้ายก็อยู่ใต้ตีนนะครับคิดจะมาที่สูงเหรอ ยากนะครับรู้เปล่าถ้ายังพึ่งบารมีคนอื่นอยู่หัดขึ้นไปได้ตัวเองสิครับ ทำไม่ได้หรอกไม่มีปัญญาเพราะว่าชีวิตมันไร้ค่าไอ้สัตว์
เฮ้ย รายการมันจะไหมไอ้ง่วไอ้นั่นนั่งมาไอ้เด็กเปรตเอาเลยไหม
เมื่อไหร่เนาะเมื่อไหร่จะขึ้นมาจุดไอ้กิ๊บมึงคิดว่ามันจะขึ้นมาได้วะชีวิตเนี่ยของมันมันขึ้นมาอยู่จุดเดียวกับเราได้หรอวะ
ยากลูกพี่
เฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้มึงไปหลอกผู้หญิงแบบกูเนี่ยขึ้นได้เพื่อน
อืมจอร์
หลอกผู้หญิงแบบกูเออแต่ว่าไม่มีปัญญาว่ะเหี้ย
มันไม่รู้ข่าวจริงเหรอวะ
มันว่ะสังเกต เอ ไอ มันโดนผมแทงหลังบ่อยมากเลยมันชอบคือความเก่งกาจของมันเป็นภัยร้ายของมันเว้ยความเก่งกาจของมันมันชอบไปจับคู่อ่ะคนอื่นเว้ยแล้วมันก็คิดว่ามันจะชนะเว้ยพอพอมันจับคู่กับเพื่อนผมอ่ะมันจะเป็นเป้าให้ผมแทงได้สบายๆเว้ย
ข้างหลังออกตามแล้วข้างหลังออกตามมานะ
มึงรู้เหรอมันไปไหนอะตอนแรก
กูว่าไม่เห็นเหมือนกัน
เอองั้นกลับไปเอาข้างหลังดิ
ร้องหลังร้องหลัง มาดิ
รถเทพไอ้เหี้ย
เราก็ชนกระบะได้ใช่ป่ะพี่
ก็รอเขาไปก่อนมึงไปบัมมันแบบไอ้เหี้ยมันยังไงวะนั่นคือมันเป็นโรค ไอ้สัตว์
เขาสู้เราไม่ได้ไงเขาเลยไม่ลง
มันเฝ้าด้วย
ใครวะใครเปิดที่อะไรวะ
อ๋อในอู่
บัมไม่ได้ใช่ป่ะพี่หรือว่าไง
บัมได้บัมได้
ไม่ไม่อย่างงี้ก็บัมได้ดิฮะมันมันยังไงอะงง
ไม่ไอไอการคว่ำเนี่ยมันต้องเป็นการลงรถเลยรถพังอ่ะให้คันเขาไม่ให้คันนั้นขึ้นมาใช้ต่อแต่ถ้าคุณไม่มาเอาไฟเราตรงเนี้ย
เราก็ได้
เราก็เอาต่อได้ใช่ใช่
เคตีความเก่งไหวดอมมึงต้องสุดว่ะ
โอ้พี่
ไอ้โดนข้ามบวชเหรอลบเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยลงเลยลงเลยลงเลยพี่ลงพี่ลงลงลง
แล้วไปเอาไฟข้างหน้าไป
ข้างหลังลงละข้างหลังลงละโอ้โห ข้างหลังหลังนะหลัง
เดี๋ยวเพิ่งลงนะเดี๋ยวเพิ่งลง
โอ้ย ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
มึงอะไรมึงแทงเพื่อนกูแทงเพื่อนกูเหรอ
โอ้เล่นวินเซิร์ฟปะเนี่ย
ตัวตึงเหรอ
เดี๋ยวกูเองตาเหลียว
เอาไม่ทันไม่ทันลูกพี่
อีกสองคนนะตรงนั้น
เพื่อนเราโดน
ไอ้มือมีดกูขอหนึ่งหนึ่งกับมันดิถอยไปให้หมด
ถอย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 
เอาอ่ะเอาอ่ะเอาอ่ะ
เออเออเอ
อหันกลับมาหลบไหมถีบ
หลบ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 ไปเลย
อะไร อะไร
ขาอ่อนเลย
ไอ้
ไอ้ไอ้มึงเอาเขาขาอ่อนเลยเหรอวะ
แน่นอนลูกพี่
ขาอ่อนเลยอ่ะแบบเดินกระเพกเดินกลับ
ใครโดนผมแทงก็ขาอ่อนทั้งนั้นแหละ
พี่ไว้ผมว่าพี่ขับไปวะ
คือมันจอดตรงนี้แล้วมันจะจอดเลยตรงนั้นแล้วถอยหลังกลับทำไมวะ
ขึ้น จี ที บี